วันนี้นะครับมีพี่ทั้งสองท่านมาจากโคราชนะครับมาขอให้ผมช่วยถูกอดีตแฟนที่เพิ่งคบได้แค่สามเดือนทำร้ายต่อยเตะเอาเหล็กตีหัวจนเลือดคั่งในสมองนะครับอาการโคม่า
พังบ้านทุบกระจกจุดไฟไม่พอขโมยรถเข้าไปอีก
ผู้ชายคนนี้มาเจอกันใน TikTok ค่ะ ช่วงแรกคือคำพูดคำจาค่อนข้างดี แล้วก็ขยันทำงานค่ะ
คุณเอทำไมอยู่ดีๆเขาถึงเลือกใช้ความรุนแรงกับคุณครั้งแรกมันเกิดขึ้นที่ไหนยังไงช่วยเล่าให้ฟังทีครับ
ครั้งแรกประมาณเดือนกรกฎาค่ะ ช่วงต้นเดือนเขาโทรมาแล้วเราไม่ได้รับโทรศัพท์ เริ่มโมโห เริ่มด่า
ด่าแบบคำหยาบคายแค่ไม่รับโทรศัพท์
คือด่าเราอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดเสียงแล้วก็นอนค่ะหลังจากนั้นเขาก็ขับรถมาถึงบ้าน ซึ่งงัดประตูเข้ามาแล้วก็มาทุบประตูห้องอืมแล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ
เข้ามาไม่พูดอะไรเลย
ใช่ค่ะ ไม่ถามอะไรทั้งสิ้น ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น ใช้ตบตีเตะแล้วก็ใช้เหล็กก็ทุบตีเราค่ะ
โอ๊ย เฮ้ย เราร้องขอชีวิตอย่างนี้ก็ไม่หยุดก็ตีอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่มันมาขอแบบว่าถอนให้เราหน่อยได้ไหมพูดมันใช้คำพูดว่ายังไง
อ่าขอโอกาสเขาจะไม่ทำอีกเขาอยากสร้างครอบครัว
ขายฝันเรา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหลังจากถูกทำร้ายครั้งที่สองโอ้เยอะมาก
พอหลังจากที่เราถอนแจ้งความแล้ว อาทิตย์หนึ่งก็ทำร้ายเราเหมือนเดิม
ฮะพอถอนแจ้งความครั้งแรกครั้งที่สองก็คือเป็นเหตุการณ์นี้เลยทำร้ายเราจนเลือดคั่งในสมองเนี่ย
แต่รอบนี้ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ แต่หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์กว่าๆเริ่มมีอาการปวดหัวมาก
อืม
คุณหมอก็ส่งด่วนไปผ่าตัดโรงพยาบาลใหญ่ค่ะ
ผมเห็นแล้วแบบมันน่าหดหู่มากเลยนะผมโตเป็นผู้ชายผมเห็นผู้หญิงเนี่ยที่ต้องแบบโกนหัวแล้วมีแผลเงี้ยมันมันสะเทือนใจนะผมเข้าใจความรู้สึกเลย
ตั้งแต่วันที่เราเข้าไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ ยังไม่ได้เจอลูกอีกเลยค่ะ
คือมีผอ.ที่หนึ่งเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือทางคุณเอทางโรงพยาบาลก็ต้องขอขอบคุณนะ พี่เดแล้วผู้ชายอย่างนี้ต้องเรียกว่าผู้ชายยังไงครับเนี่ย
เรียกว่าหน้าตัวเมียครับ
เฮ้ยหน้าตัวเมีย
คนพวกนี้นะถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากให้มากัดกับหมาที่บ้านผมอะหมาผมนี่พร้อมสู้เลย
เฮ้ย กัดกับหมาที่บ้านบ้านพี่เดนี่คือ
เออ หมาผมไอ้ไอ้เฮงไก่ไร้สองพี่น้องพร้อมเลย
ไม่แต่
จะกัดให้จมเขี้ยวเลย
แต่ปากเขาจัดนะหมาพี่เดจะสู้เขาไหวหรือเปล่า
โอ้โหมันไม่ยอมเลยมันชอบมากเลยพวกตัวเมียทั้งหลายเนี่ยมันชอบเลย
ปากปากเขาไหวนะพอเขาแบบมาถึงนี่ด่าเลยใช่ไหมป้าจิตป้าจิตเคยได้ยินเวลาเขาคุยกันไหม
อีอี
เฮ้ย
อีควาย
ด่าต่อหน้าป้านะ
เรียกอีจ้ะ
ทางผู้ชายเนี่ย พยายามติดต่อคุณเอมาตลอดวันนี้ก็ยังมีการติดต่อเข้ามาด้วยนะมีการโทรเนี่ยโทรรัวๆเนี่ยผู้ชายคุณอยากคุยใช่ไหมเดี๋ยวผมต่อสายคุยอ้าวตอนนี้โทรกลับแล้วไงครับท่านท่านรับสายดิครับ จะรบกวนตอนนี้ รบกวนพี่หน่อยน้องเขาอยู่แล้วเขาก็อยากได้ความมั่นใจหน่อยว่าตอนนี้ทางคดีช่วยเหลือได้ยังไงในรูปแบบไหนบ้างนะครับพี่
ได้ ครับ หนึ่งเรื่องทางคดีเนี่ยให้ให้มีความมั่นใจว่าทางตำรวจดำเนินการ โดยเด็ดขาดนะครับดำเนินการทางกฎหมายโดยเด็ดขาดไอ้ไอ้คนร้ายเนี่ยมันต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์คนดีต้องอยู่เย็นเป็นสุข
เห็นไหมครับท่านบอกว่าอะไร คนดีต้องอยู่ได้ นี่คือนี่คือคำที่ นี่มันชื่ออะไร โดนใจผมมากนะเป็นคำที่โดนใจผมมาก
ณตอนนี้คือเราอะตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเราจะไม่กลับไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นความรุนแรงในครอบครัวแล้วที่มาออกสื่อนะวันนี้ อยากให้เป็นอุทาหรณ์ของผู้หญิงทุกคนนะคะ
อืม ถามว่าผู้หญิงคนนึงอ่ะมันถูกกระทำแล้วอ่ะยังต้องหนีหัวซุกหัวซุนครอบครัวแตกสลาย การงานไม่ได้ทำแยกห่างจากลูกเพียงเพราะ เป็นที่รองรับเป็นที่ระบายอารมณ์ของผู้ชายคนหนึ่ง ท่านคิดเอาเลือกเอาโอกาสสุดท้ายให้ท่านตัดสินใจหรือทุกคนช่วยตัดสินใจก็ได้ จะมามอบเองหรือจะต้องให้หมายจับไปจับก่อนเลือกเอา